ที่มีบุคคลที่จะมายกเลิกมีแก้การแก้ไขม หนึ่งสองเนี่ยท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับบุคคลกลุ่มนี้
เขา พูดกันง่ายๆนะฮะพูดตรงเลย ว่าหนึ่ง มีความไม่เข้าใจไม่มีความรู้ และเป็นปฏิปักษ์เพราะมีคนมาเสี่ยมอยู่ข้างหลังใช่ไหม
อืม
พูดไปก็รู้อยู่เนี่ยว่าใครใช่ไหมฮะ
ครับ
เมื่อคนมาเสี่ยมอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ย ก็หวังผลที่จะได้จาก การมีอำนาจ
ครับ
คนคิดจะโค่นสถาบันกษัตริย์คือคนคิดอยากจะเป็นประธานาธิบดีนั่นเองนะคือจะต้องทำลายความเป็นราชอาณาจักรออกไปให้ได้แล้วก็มาประเทศไทยมันมันก็คิดอยู่แค่นั้นแหละครับ อยากจะได้อำนาจ ก็ไปนั่งเมาส์กันอยู่ต่างประเทศแล้วก็ส่งเอกสารมาถล่มประเทศตัวเอง คนประเภทนี้ถ้าจะเรียกว่าจังไรก็เรียกได้นะ ใช้ได้ยังไงอย่างนั้น มันไม่ถูกหรอกครับคุณไม่ศึกษาคุณคิดแต่ อคติอยู่ในใจเนี่ยก็มองทุกอื่นอย่างอื่นเป็นความผิดหมดไงฮะ มองพระสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเป็นเรื่องของอะไรก็ไม่รู้ตามที่เขาว่านะมันไม่ใช่ไง คุณต้องรู้ว่าพระมหากษัตริย์นั้นนะ คือผู้ก่อตั้งรัฐมา คุณูปการของความเป็นผู้ก่อตั้งรัฐก็สืบสันตติวงศ์มาไงฮะ ประเทศญี่ปุ่นนะเป็นประเทศหนึ่งนะ ที่สืบสันตติวงศ์มาและ ที่โดดเด่นคืออะไรราชวงศ์เดียวมาเลยฮะ ประเทศไทยยังมีหลายราชวงศ์ใช่ไหมเพราะไทยมันเกิดจากการรวมชาติญี่ปุ่นเป็นเกาะไงฮะ เพราะฉะนั้น จนมาถึงวันนี้ ยังไม่รู้สึกรู้สาเลยว่าที่ตัวเองคิดกันอยู่นะคิดอะไร ไปทำให้เด็กนี่ขาดเกิดความคิดแตกแยก เป็นปฏิปักษ์แม้กระทั่งตัวเองไง เป็นปฏิปักษ์ยังไงกับตัวเอง
ยังไงฮะ
กูไม่อยากเป็นคนไทยเลยใช่ไหม มีคนพูดอย่างนี้ไม่อยากเป็นคนไทยเลยเพราะอะไรเข้าใจผิดคิดว่าที่เกิดมาเป็นคนไทยเนี่ยจริงๆแล้ว กูมาเพราะกู เป็นอย่างนี้ ไม่อยากจะให้ใครมาอยู่บน อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปใช่ไหมฮะก็ถูกเสี่ยมสอนมา
ส่วนของการที่มีการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองของพรรคการเมืองบางพรรคการเมืองที่มีการปลุกระดมของนักเรียนนักศึกษาจนเป็นเครื่องมือที่เขาอ้างว่าเป็นเครื่องมือทางการเมืองของรัฐบาลจนเป็นต้นเหตุให้มีการเสนอการแก้ไขกฎหมายหนึ่งสองและมีการยกเลิกหนึ่งสอง ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ
คือการจะไปยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผมไม่เห็นด้วยหรอกนะครับ
ครับ
เพราะไม่มีที่ไหนในโลกหรอกครับเขาไม่มีกฎหมายปกป้องสถาบันซึ่งเป็นประมุขของประเทศนี่ไม่มี
ครับ
ประเทศอื่นเนี่ยหนักเลยนะ
ครับ
คุณไปแตะเขาประมุขของเขาเนี่ยอย่าว่าแต่คนในประเทศนะคนนอกประเทศเขาก็ไม่ยอมใช่ไหมฮะเพราะนั้นประเทศไทยเนี่ยมันมันมีลักษณะเป็นพวก
ครับ
คนจังไรมันมีนะคนจังไรมันมีนะ
ครับ
ที่พยายามที่จะไป ล้มล้าง อธิบายความไม่ชอบมาพากลความ อธิบายแบบไม่รับผิดชอบอะไรขอให้ได้ว่าขอให้ได้พูดไป
อืม อืม
พวกคนพวกหนึ่งซึ่งมีทางโน้มได้ฟังแล้วก็เออจริงไหมจริงของเขาอะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับ
เพราะนั้นที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ปกครองประเทศที่มีอำนาจอยู่ขณะนี้
อืม
คุณต้องสามารถเข้าไปจัดการอธิบาย รัฐมนตรีกระทรวงศึกษารัฐมนตรีวัฒนธรรมครม.ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะต้องอธิบายเนี่ย ต้องรีบดำเนินการ
อืม
ในระบบโรงเรียนคุณจะอธิบายยังไง
อืม
คุณต้องสามารถเอาครูเนี่ยมาอธิบายได้เลยว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น การเข้าตีข้าศึกที่มาลุกทำลายคุณจะเข้าตีจุดไหน ไม่ใช่ ไป อะไรอยู่ก็ไม่รู้ไม่กล้าที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้น ผู้ปกครองประเทศนี่เป็นหัวใจนะ ไม่ใช่ผมแล้วนะ
ครับ
ผู้ที่มีอำนาจในการปกครองบริหารประเทศอยู่ขณะนี้ คุณต้องเข้าไปจัดการเรื่องเหล่านี้ไม่ให้เป็นอุปสรรคในการที่จะทำให้ประเทศไทยเราไปสู่ทางโน้มที่ไม่ไม่ดีนะฮะ อยู่ๆแล้วมาปล่อยให้ ประมุขของประเทศถูกเล่นงานจากคน บ้าๆพวกนี้ได้ยังไงใช่ไหมครับแล้วก็เงียบเฉยกันอยู่ได้ไง อันนี้มันต้องว่ากันเลยนะว่าตรงๆนะคุณต้องอธิบายและต้องเข้าไปจัดการอย่าไปกลัวอย่าไปเกรงใจ อันนี้ไปเกรงใจคนพวกนี้ได้ไงเพราะมันมีมวลชนเยอะเหรอ มันไม่ใช่ฮะ คุณก็ต้องอธิบายมวลชนได้ในฐานะคุณที่เป็นผู้รับผิดชอบด้านนี้ ว่าไอ้ที่คุณพูดกันมันผิดอยู่ที่ไหนผิดยังไง ใช่ไหมฮะ ต้องอธิบายได้ฮะ เพราะนั้นการเปลี่ยนแปลงเนี่ย โลกที่เขาเปลี่ยนแปลงประเทศเนี่ย มีคนถามเหมือนคุณถามผมเนี่ยครับ
ครับ
ถามผู้นำประเทศหนึ่งยิ่งใหญ่มากครับว่าคุณเปลี่ยนประเทศของคุณนี่ได้ยังไง คุณรู้ไหมว่าเขาตอบว่าไง
ตอบว่าไงฮะ
ตอบอยู่สี่ประโยค ซ้ำกัน สี่ครั้ง
ครับ
ผมเปลี่ยนแปลงประเทศด้วยการอธิบายอธิบายอธิบายและอธิบายเขาพูดสี่ครั้ง เขาบอกว่าเขา explain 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 and explain คือต้องอธิบายให้คนเข้าใจ ถ้าคุณอธิบายผิดมันก็ผิดไปทั้งระบบคุณก็พัง เพราะนั้นการอธิบายเรื่องเหล่านี้มันคนคนที่มาอธิบายนะจึงได้รับการยอมรับขึ้นไปเป็นผู้นำใช่ไหมฮะอันนี้ผู้นำเราโทษทีอย่าว่านะไหนๆก็ว่าแล้วอธิบายอะไรไม่รู้เรื่องเนี่ยก็เจ๊งสิครับ มันต้องถือหลักถือเกณฑ์ ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องลาออกต้องยุติบทบาทเขาไม่ได้เอาไปเข้าคุกเข้าตารางเนี่ยครับนั่นคือความรับผิดชอบความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะบอกเอ๊ะเราทำไม่ได้ โธ่ มีนายกรัฐมนตรีเคยลาออกกลางสภานะ ประเทศไทยนี่แหละ
ครับ
ถล่มกันเละอยู่ในสภา และเขาตัดสินใจยังไงรู้ไหมฮะ เขาตอบแล้ว เขาลุกขึ้นยืน เขาอธิบายตอบอย่างสวยสดงดงามไปเรื่อยๆและสุดท้าย
ครับ
ข้าพเจ้าขอตัดสินใจดังนี้ ผมขอลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นี่พูดในสภาผมนั่งอยู่ตรงนั้น
ครับ
จากที่ถล่มเขานะ่ะปรบมือให้หมดเลยเพราะ คิดว่าเขาจะยุบสภาไงแต่เขากลับลาออก นั่นแหละครับพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์
ครับ
ชายชาติทหาร คนที่ สภาโอ้โหเต็มพืชไปหมดพอเขาบอกผมขอรับผิดชอบดังนี้ผมขอลาออกจากนายกรัฐมนตรีไอ้ที่ด่าๆเขาอย่างนั้น ปรบมือให้เขาหมด ความรับผิดชอบของผู้นำเนี่ยมันยิ่งใหญ่ที่สุดครับเพราะมันรับผิดชอบต่อชาติบ้านเมือง ไม่ใช่เอาตัวเองเป็นหลักมันต้องเอาประโยชน์ชาติเป็นหลักนี่นี่คือ สาระสำคัญที่คนไทยอยากได้ในวันนี้
ครับ ในส่วนของถ้าเกิดว่าให้อธิบายในความสำคัญของพระมหากษัตริย์กับประเทศชาติที่ มีบุคคลที่มาโจมตีให้ยกเลิกเนี่ยอยากให้ท่านอธิบายความสำคัญของพระมหากษัตริย์
คือคนพวกนี้ก็อย่างที่ว่านะครับ ก็ ถ้าพูดภาษา เพราะอะไรฮะ พระมหากษัตริย์เป็นผู้ก่อตั้งรัฐนะ
ครับ
รวบรวมพี่น้องประชาชน เข้าไปหาแผ่นดินให้อยู่กันเขาถึงเรียกว่าพระเจ้าแผ่นดินไง
อือฮึ
พระเจ้าแผ่นดินรับผิดชอบอะไรรับผิดชอบชีวิตคน
อือฮึ
ไม่ให้ใครมาฆ่า มีกองทัพข้าศึกมาพระเจ้าแผ่นดินนำหน้าประชาชนสู้รบสมเด็จพระนเรศวรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับไม่เคยคิดชีวิตตัวเองแล้วต้องชนะ แม่ทัพตายกองทัพก็แพ้ เพราะฉะนั้นการเป็นแม่ทัพนายกองเนี่ยจึงได้รับการยกย่องจากประชาชน เพราะฉะนั้นพระมหากษัตริย์ที่ยืนอยู่หน้ากองทัพเนี่ย และใครจะกล้าถอยล่ะครับ เพราะฉะนั้นความรับผิดชอบของพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยจึงมากกว่านักบุญใดๆทั้งสิ้นเพราะรับผิดชอบทางกายภาพด้วยทางจิตด้วยทางการนำด้วย นี่คือพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นประเทศไทยยังดำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยเหตุผลที่ว่านี่แหละ คนไทยนะ รู้จักบุญคุณ ไม่ไป ว่าอะไรใครง่ายๆหรอกคนไทยรู้จักบุญคุณบุญคุณที่ยิ่งใหญ่ก็หาแผ่นดินให้คุณอยู่ไงคุ้มครองทุกชีวิตไม่ให้ใครมาฆ่ามาทำลาย อันนี้แหละคือคุณูปการที่พระมหากษัตริย์มีต่อคนไทยใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนไทยมาพูดเรื่องพระมหากษัตริย์ในทางที่ไม่ชอบเนี่ย โดนโดนทำลายเอาง่ายๆนะ เพราะฉะนั้น วันนี้ ประเทศไทย ขาดผู้นำที่เข้มแข็งพอที่จะอธิบาย ชาติบ้านเมืองได้อย่างครบถ้วนขบวนความนะถ้าอธิบายอย่างผมเนี่ยและอธิบายกันต่อต่อต่อไปเนี่ย ผมว่าประชาชนเขาพร้อมที่จะรับฟังนะไอ้พวกที่ไม่เห็นด้วยก็อาจจะกลับมาเอาแบบนี้ด้วยเห็นด้วยอย่างยิ่งเพราะอะไรถูกก็คือถูก ถ้าถูกแล้วไปบอกคุณบอกว่าผิดแล้ววันที่ไอ้ไอ้ผิดนั้นมันกลายเป็นถูกล่ะ คุณต้องขอโทษประชาชน
พอท่านบอกว่าต้องอธิบายต้องอธิบายต้องอธิบายคือผู้นำเนี่ยต้องอธิบายได้
ครับ
แต่ผู้นำของเราเนี่ยไม่เคยอธิบายให้ฟังสักทีทีนี้อยากให้ท่านอธิบายให้พี่น้องประชาชนคนไทยฟังหน่อยฮะว่าจริงๆแล้วความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์มีอย่างไรบ้างครับ
คือว่ากัน ตรงๆนะฮะว่า พระมหากษัตริย์ทรงกอบกู้ชาติบ้านเมืองนะฮะ นำหน้ามาตลอดนะฮะ กษัตริย์ก็มาจากคำว่าเกษตรนั่นแหละครับ หมายถึงว่าผู้นำของเกษตรกรเลยนะพระมหากษัตริย์เนี่ย เพราะฉะนั้นภารกิจที่จะเอาบ้านเอาเมืองกอบกู้ชาติบ้านเมืองมันก็ตกอยู่ในมือของผู้นำนะฮะ เช่น วันที่ประเทศไทยถูกลุกรานนะ พระมหากษัตริย์ไทยอยู่ข้างหลังไม่ได้นะฮะ อย่างสมเด็จพระนเรศวรก็ต้อง ปะทะเลย ส่งช้างออกไปดวลกันเลยอะไรอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นความห้าวหาญของพระมหากษัตริย์มันมีมันมีอยู่ในในในทีอยู่แล้วนะฮะ พระมหากษัตริย์ท่านในยุคโบราณตั้งแต่บุพกาลมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า จุดเด่นของพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ก็ไม่ไม่เหมือนกันนะฮะ อยู่ที่ว่าประเทศในยุคนั้นเป็นอย่างไรนะ อย่างพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ย ก็ไม่มี พระมหากษัตริย์ในยุคโบราณ ก็ไม่มีรถมีเรืออะไรนะแต่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านไปทั่วแผ่นดินเลยนะ ทั่วทุกตารางนิ้วไปหมด ถนนไม่ดีท่านก็ยังพูดใน มีพระดำรัสในวัน เฉลิมพระท่านว่าถนนดิสโก้ไงที่บ้านผมเองอะถนนดิสโก้ ท่านตรัสถึงมันก็ทำให้ ข้าราชบริพารทั้งหลายที่เกี่ยวข้อง มันต้องทบทวนบอกมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะเพราะนั้นการพัฒนาก็ตามมา เพราะองค์พระมหากษัตริย์นั้น เป็นหลักของบ้านเมือง มีพระดำรัสออกไปอย่างไรแล้วเนี่ยมันส่งผลสะเทือนต่อการเปลี่ยนแปลงนะฮะ นี่คือ ความเป็นพระมหากษัตริย์ของประเทศไทย และแต่ละพระองค์ในยุคต่างๆก็จะ มีพระราชกรณียกิจอันสำคัญนะต่างกันไปบ้างนะฮะ เช่นยุคหนึ่งก็ต้องก่อกู้ชาติบ้านเมืองทำศึกกับพม่านะตอนหลังมาเราก็มีมีศึกที่จะรบติดพันกับพม่าก็หันมาพัฒนาประเทศอะไรเนี่ย ยุคทองยุคหนึ่งก็ยุคสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอย่างเงี้ยถ้าเราต้องต้องมองออก พอมาถึงยุค ของ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ก็ต้องรบกับพม่านะ ตอนนั้นประเทศไทยแพ้เนี่ยกลัวพม่ามาก นี่คือประวัติศาสตร์นะกลัวจริงๆนะ แต่บังเอิญมีคนคนหนึ่ง ไปตีข้าศึกพม่านี่ กองทหารพม่าแตกเลย คนก็ฮือฮากันว่าโอ้โหนี่มีคนไทย ซัดกับพม่านี่ พม่าแพ้ ใครใครว่าอ๋อพระเจ้าพญาตากนั่นเอง
อืม
เพราะนั้นพญาตากก็เป็นเป็นกษัตริย์นักรบไปสู้นะฮะ จนสามารถชนะพม่าได้ บอกมีคนชนะพม่าได้คนก็อิมแพกนะคือรวมกันเข้าไป พญาตากก็ไป ตั้งฐานไว้ที่เมืองจันทร์แล้วก็กอบกู้เอกราชได้ภายในเจ็ดเดือนอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป ต่อมาจนมาถึงสมัยรัชกาลที่หนึ่งใช่ไหม รัชกาลที่หนึ่งก็อยู่ในยุคที่ ต้องรบทัพจับศึกไม่ได้จบแค่นั้นนะต้องย้ายเมืองหลวงมาใช่ไหม ลงมาอยู่พระเจ้ากรุงธนแล้วก็มากรุงเทพ ก็ยังต้องสู้รบกับ หลายเรื่อง เพื่อที่จะทำให้ชาติบ้านเมืองมันเข้าสู่จุดยืนที่มั่นคงให้ได้ เพราะฉะนั้นพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์เนี่ยเหนื่อยนะในยุคนั้นเขาถึงบอกว่ามหากาลเนี่ยยุคมหากาลสมัยรัชกาลที่หนึ่ง มหากาลพานยักษ์รักมิตรสถิตธรรมจำแขนขาดราชโชน ชนร้องทุกยุคทมินทินกาขาวชินสกราวชาวศรีวิไลไทยมหารัฐจักรพรรดิราช แบ่งเป็นสิบสองยุคแต่เราจะพูดแค่ยุคที่สิบ นะ เพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนไทยต้องให้ต้องทำการ ให้การศึกษากันต้องให้ตั้งแต่เด็กนะ ต้องเล่าให้ฟังเอาไปผูกเป็นเหมือนนิทานก็ได้เล่าสู่ฟัง มันก็จะทำให้ความเป็นชาติเนี่ยมันดำรงอยู่ได้อย่างเข้มแข็ง เราไปคิดแต่เรื่อง จะตามก้นฝรั่งก็น่าจะไม่เหมาะสมนักความทันสมัยของโลกในยุคใหม่เนี่ย มันมีอยู่ในคอมพิวเตอร์นะคุณกดดูเห็นทั้งโลกง่ายๆ ประเทศไทยเรามีความสุขอยู่ที่เราเป็นแหล่งอาหารโลกมีอยู่มีกินแก้ปัญหาปากท้องให้ได้แค่นั้นนะแก้ปัญหาที่อยู่ทำกินให้ได้นี่คือหลักๆนะถ้าผมเป็นนะ ผู้นำประเทศเนี่ย มันจัดการได้ทันที นะฮะ หลายคนบอกว่าจัดการยังไงเอ้า ก็ก็ยัง ประชาชนหนี้มากเนี่ยใช่ไหมหนี้มันก็ทุกข์ตายเลยสิ ก็ต้องยกเอาหนี้ของเขาเนี่ยมาไว้ที่กองทุน และให้เขาผ่อนชำระระยะยาวอย่างเงี้ยง่ายๆฮะไม่ได้เขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละ เงื่อนไขของการเป็นประเทศที่ปฏิวัตินะปฏิวัตินะไม่ใช่ปฏิรูป ปฏิวัตินี่แปลว่าทำทันทีเลยเนี่ยยกเลิก เป็นเรื่องการปฏิวัติ
อืม
เปลี่ยนแปลง อัตราค่าเงินอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องการปฏิวัติทั้งนั้นแหละครับเพราะฉะนั้นคนที่จะ บริหารและก็พัฒนาประเทศได้ก็ต้องเข้าใจเรื่องเหล่านี้อย่างลึกซึ้งกับภาพบนความขัดแย้งผมขออธิบายเป็นเรื่องสุดท้ายนะสองอันเนี่ยใหญ่มาก
ครับ
บนความแตกต่างคือประชาธิปไตยคิดไม่เหมือนกันไม่เป็นไร มาถกกันได้และตัดสินด้วยเสียงข้างมาก
อืม
แต่เผด็จการคิดไม่เหมือนกันยังไง ต้องอยู่ภายใต้การปกครองของเขา ต่อต้านทำลายทิ้ง
อืม
เห็นไหมแตกแยกกับแตกต่างใช่ไหม คุณจะแตกแยกกันยังไงก็แล้วแต่ต้องอยู่ภายใต้ระบอบเผด็จการ คัดค้านไม่ได้ เพราะฉะนั้นปรัชญาสองอันนี้ระหว่างความเห็นต่าง กับความแตกแยกเนี่ย ระบอบประชาธิปไตยมันจึงเป็นผู้ถือดุลใหญ่กว่าพวกเผด็จการเนี่ยโลกทั้งโลกก็เปลี่ยนไปสู่ทิศทางของไปสู่การปกครองแบบประชาธิปไตย ไอ้นี่แหละคือความสำคัญสูงสุดของโลกยุคใหม่ต้องเป็นประชาธิปไตยให้แล้วเสร็จให้ได้
อืม ถ้าเกิดว่าอยากให้ ประเทศไทยนะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจหรือความขัดแย้งเนี่ย พรรคความหวังใหม่เบอร์อะไรฮะ
โอ้ผมเบอร์หกสิบนะครับ
อ่าฮะอยากฝากไปถึงพี่น้องประชาชนหน่อยครับยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ ก็เจตนาก็อยากจะเข้าไปอยู่ในสภานั่นแหละครับ ถ้า ท่านทั้งหลายได้ฟังได้ยินผมพูดมาตลอดนะพอที่จะ เลือกผมเข้าไปนั่งอยู่ในสภาได้ พรรคความหวังใหม่ก็จะต้องกราบขอบพระคุณท่านที่เคารพทั้งหลายอย่างยิ่งนะครับ ไปทำหน้าที่ในสภา จะพูดเรื่องที่เป็นปัญหาชาติและประโยชน์ชาติเป็นหลัก ไม่มีประโยชน์ตนเด็ดขาดแค่เรามีเราอยู่เดี๋ยวนี้เราก็ พอกินแล้วพออยู่แล้ว เพราะนั้นการแสวงหาประโยชน์ตนจึงเป็นเรื่องไร้สาระสำหรับคนที่ประกาศตัวว่าเป็นนักการเมืองครับต้องยึดประโยชน์ชาติเป็นหลักครับ
อืมอ่ะนี่ครับนี่ก็คือหัวหน้าพรรคความหวังใหม่นะครับท่านชิงชัยมงคลธรรมนะครับซึ่งเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อนะฮะเบอร์หกสิบ
หกสิบครับ
นะสำหรับสสแบบบัญชีรายชื่อถ้าเกิดว่าคนรักคนชอบในนโยบายในหลักความคิดของหัวหน้าพรรคของความหวังใหม่เองก็สามารถเลือกได้เบอร์หกสิบครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณท่านมากครับที่ท่านมาให้ข้อมูลแล้วก็พูดถึงนโยบายนะฮะในความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ
ยินดี ครับ ครับครับยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ